และวันนี้ก็มาถึงวันที่เราลื่นมากกว่าชนะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าเราลื่นเพราะอะไรไล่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 และกูจะเอ็กโคทำไมวะเนี่ย ก็ตามต้นคลิปของเราเลยละกันนะครับ เราก็เห็นแล้วแหละว่าเราลื่นมากกว่าชนะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราลื่นเพราะอะไรบ้างละกันนะครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็น RNG แหละนั่นเองนะครับผม มา แต่เราก็จะพามาดูดีกว่านะครับผม เพื่อเยี่ยมชมอย่างที่บอกไปทุกคน เราจะลงไฮไลท์ guild war ทุกๆ war อยู่แล้วนะครับผม แม้เราจะลื่น 5 ไม้ติดๆอ่ะผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับผม แล้วก็จะมาพูดด้วยว่าทำไมผมเลือกเข้าบ้านนี้และลื่นอยู่ดี <laughs> โอเคครับ เริ่มจากทีมแรกของเราเลยละกัน ทีมที่ผมมั่นใจมาก ก็คือทีมคลายไพแล้วก็เอมิเรียนะครับผม แล้วก็ลิงยืนหลังหนึ่ง ซึ่งปกติเพื่อนๆจะเห็นตอนผมเจอลิงอ่ะผมจะเล่นทีมคลายพายแล้วก็แฝดใช่ไหมครับ อย่าง war ที่แล้วที่ผมได้เล่นไปนะครับ ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ war นี้ตอนแรกผมกักแฝดไว้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในการที่เรากักไว้เดี๋ยวมารับชมดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ ซึ่งอันนี้รูปในการ skill นะครับผม อันนี้เราจะพึ่งในการลดเลือดของเจ้าเอมิเรียนะครับ แล้วก็จะแทงพายแล้วก็เล่นคายต่อนั่นเองนะครับผม นี่เราลดเลือดต่อไปครับ แล้วเลือดติดด้วยนะ แต่ข้อเสียเราเลยครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ เราโจมตีเราไม่ติด CC อยู่แล้วจังหวะนี้นะครับ โอเค เราตีไปปั๊บ และดูครับผมพายไปตีเกริดัสครับผมทำให้เลือดเกริดัสน้อยกว่าตัวละครลิง และทำให้ลิงไม่ตายชีวิตแรก และเลยลิงได้ไล่ลำนะครับผม ซึ่งพอลิงได้ไล่ลำเนี่ยโอกาสแพ้ของเราก็สูงแล้วแหละ แต่ถ้าเราคายเราแรงจริงนะครับผม เราก็สามารถชนะได้อยู่นะฮะ แต่คายของผมไม่ได้แรงไง ก็เลยแพ้ไปตามระเบียบมันเองนะครับผม ประมาณนั้น และแหวนที่ผมเอาไปผมก็อมแหวนไปด้วย <laughs> ไม่น่ากักแหวนเลยนะครับผม ดูดิ โอ้โห แล้วมากักตัวละครอีกไม่ได้เล่นแฝดนะครับผม วอหน้านี่ ถ้าเจอลิงยืนหลังหนึ่งนี่ผมต้องเล่นแฝดแล้วแหละ เพื่อให้เรา win rate 100เหมือนเดิมนะครับผม ประมาทไปนิดนึงถ้าพูดตามตรงเลยละกันนะครับ แต่ที่บอกไปพอลิงไม่ตายเนี่ย ลิงมันไล่ลำยาวๆนะครับผม และคายผมไม่ได้แรงไง ต่อให้ลิงได้แบบว่าไม่ตายในฮิตแรกเนี่ย แล้วคายเราแบบแรงๆอ่ะ มันก็สามารถตายได้นะ แต่นั่นแหละครับ คายเราไม่แรงพอ ก็เลยแพ้ไปตามระเบียบนะครับ ทีมแรกก็ไม่มีอะไรมากมายครับ สับเพ่าล้วนๆนะครับผม ประมาทไปหน่อย ซึ่งของตัวละครนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม คายและพายเล่นจุดอ่อน100นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เคลียร์เยอะ รวมถึงพลายเนี่ยจะเล่นเป็นเซตต้านและ speed อันดับ 3 นะครับ เพื่อให้ตัวละครมันไม่โดน CC และได้แทง 100% แน่ๆนะครับผม เอมิเรียก็จะเล่นเซตเข้าเป้านะครับผม เพราะว่านะตอนนี้มันเข้าบ้านเกรัสส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาหักล้างในเรื่องของผลพลาดเป้านะฮะทำให้เราต้องใส่เซตเข้าเป้าไปเพื่อทำให้เราลดเลือดของเป้าหมายได้นั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นทีมแรกนะจ๊ะ ลื่นไปตามระเบียบ ทีมที่2ครับผม อีกแล้ว win rate ของเดทของเราที่แม่ง โอกาสเล่น5 war ชนะแค่ war เดียวเลยทุกคนเซ็งมากนะครับผม และทีมนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมดีใจมากเลยฝั่งมันไม่มีตัวล้างนะครับแม้มันจะมี CC ตัวละครเดียวคือเกริดัสเว้ยซึ่งผมวัดเลยครับแม้มันจะมีแบบลดผลเข้าเป้าก็จริงอะแต่เราก็มีเมเปโร่แล้วก็จะมีทั้งโรซี่ไง มันมีแค่ CC เว้ยทุกคนมันไม่มีล้างนะครับผมก็เลือกที่จะยัดเข้าไปเลยเดี๋ยวเราบอกของก่อนที่จะไปเล่นรีวิวละกันนะครับผมซึ่งไอ้3ตัวเนี้ยเราจะเล่นเซตบล็อกหรือว่าจะเล่นเซตเข้าเป้าก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมีนะครับแต่ส่วนตัวแนะนำว่าเป็นให้ตัวเองทำบล็อกลอยให้ได้แล้วก็ห้อยเข้าเป้าไปเยอะๆแล้วกันนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปรับชมในเกมครับว่าเป็นยังไงครับขออนุญาตเปิดเสียงเกมนิดนึงแล้วกันนะครับผมมา เริ่มมาครับผมโดนลิงตบมาก่อนครับบะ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 ติดหินไปนี่ผมเฉยๆทุกคนช่วงแรกติดหินไปแต่มันติดธรรมดาติดด้วยไงเริ่มไม่เฉยละแล้วผมปาไปนี่ครับผมตามระเบียบและฝั่งเขาไม่มีล้างด้วยนะ อันนี้ผมยิ้มอยู่ยังพอได้ลุ้นครับตอนนี้ติด CC ไปถึง2ตัวละครยกโล่มา1ทีครับเขาตีใส่เรามาไม่เป็นอะไรครับผมลิง skill มาบึ้มแรงๆเลยจ้ะ โอเคครับโดนตีมาครับไม่มีอะไรตอนนี้แล้วเราก็ไม่ได้ skill ด้วยโดนแข็งรัวๆไม่ได้ skill นะฮะนี่ครับโดนแข็งต่อครับคิดเรา เหลือจะเชื่อไหมฮะ เรา skill ว่างไปกี่ turn แล้วเพื่อนๆลองนับดูเอา <laughs> คือมันไหลตายรัวๆฝั่งนู้นอะ ดูครับตีไปครับแล้วปล่อยเดทไปครับ วิ่งไปไม่ติดครับ คิดถามจริงเพื่อน คิดเพื่อน ถามจริงนะ โดนตีมาก่อนครับคิดเราตายไปแล้วแล้วเกิดมาใหม่เลยนั่นเองนะครับผมอันเดททำงาน3 turn โรซี่ตบไปครับติดเดทไปถึง2ตัวละครครับโรซี่กับน้องเอาให้อยู่จังหวะนี้ ทูตบมาครับไม่ได้มีอะไรมากมายฮะ และลองสังเกตดีๆนะครับผมนี่ครับตีธรรมดาตายครับยิ้มหวานอยู่และดูครับไม่ติดครับ โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์มาดูครับ 60% ครับผมเหลือจะเชื่อไหมฮะ <laughs> แม่งเอ่ยเซตเข้าเป้าเมลเปโร่เข้าใจแหละว่ามีเกลดัสอะ แต่เมลเปโร่เข้าเป้าอีกนะเว้ยเพื่อนตัวละครตีอื่นติดหมดยกเว้นไอ้คิดเนี่ยแหละ และผมโดนอะไรครับดูครับโจมตีมาครับปึบ ปึบไปครับและดูครับเดทต่อไปไปย่างติดไปครับผมโอ้โหจังหวะนี้ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วแต่บะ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  ตบไปตายครับผม <laughs> แล้วโคตรเสียดายแหวนใช้แหวนชุบ5ดาว2วงครับผมทีมนี้ แพ้ไปตามระเบียบนะครับผมเหลือจะเชื่อต่อไปทีมที่3ที่เราเลื่อนครับทีมนี้ พลาดอะไรที่แบบเล็กน้อยจริงๆเพราะว่าไอทีมเนี้ยผมเล่นจากวอลที่แล้วเลยไม่ได้เปลี่ยนของครับซึ่งผมลืมไปว่า ผมไม่ได้เปลี่ยนแหวนของยอนฮีกับเฟย่าครับซึ่งถ้าพูดตามตรงนะครับทีมเนี้ยถ้าเรานะครับผม อยากจะให้พึ่งในเรื่องของการ heal ตัวละครเตี่ยวเซียนอยากให้มัน heal อ่ะเราต้องใส่แหวนเลือด1นะครับผมให้กับตัวละครยอนฮีนะครับและตัวละครตัวนี้มันจะ heal หรือถ้าอยากจะไม่ใส่แหวนเลือด1ให้ตัวนี้เพื่ออาจจะต้องใส่แหวน undead 2 turn นะครับผมให้กับไอ้เจ้านี่เตี่ยวเซียนครับถึงมันจะโอกาส heal นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเงื่อนไขตามนี้มันจะเป็นตามภาพที่ผมจะเปิดให้ดูมาดูครับ ว่าเป็นยังไงเริ่มเกมมานะครับผมเราก็จะเปิดเหมือนเดิมเลยครับผมเป็นการติดหลับไปก่อนครับและเขาไม่หลับครับเราตีธรรมดาเป็นการสร้างการ CC ไปก่อนไปตับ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  โจมตีธรรมดาไปหนึ่งทีแล้วก็ตบเฟย่าไปแตกเลยครับผมแรงมาก skill นี้เลสเฟย่าบนครับบึ้มไปหนึ่งทีครับติดเลือดหนึ่งของลิงเป็นที่เรียบร้อยนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่โจมตีไปต่อครับลิงตบมาบึ้มตายไปเลยครับผมโอ้โหทั้งยอนฮีทั้งตัวละครเตี๋ยวเซียนนะฮะ และพัดลมฮาตาริไปเลยครับบะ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  โอเคครับไม่มีอะไรมากมายครับโดนตบมาก่อนหนึ่งทีครับ กีดาน้ำแข็งมาครับ ติดถูกตัวผมติดตัวละครยอนฮีครับและอย่างที่บอกไปครับถ้าใส่แหวน undead 1 turn มาเนี่ย มันไม่ได้ skill นะ ตามนั้นครับต้องใส่ undead ให้มัน2 turn นะเตี๋ยวเซียนอะถึงมันจะได้ skill นะครับผม ซึ่งถ้าผมรู้สึกว่าถ้าทีมนี้จะชนะจริงๆ ผมรู้สึกว่าเราอาจจะต้อง ใส่แหวน undead ให้เตี๋ยวเซียน2 turn ก็คือ5ดาวหรือเราต้อง set skill ใหม่ก็คืออาจจะเก็บร่างเฟย่าไว้ให้ bot กดในอนาคตแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเริ่มมาเล่นเตี๋ยวเซียนบนแล้วก็เล่นเฟย่าบนแล้วค่อยกดบนยอนฮี น่าจะดีกว่าที่เล่นแบบว่าร่างเฟย่าเลยเพราะพอ late game เฟย่าไม่มี skill เล่นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รี skill ด้วยก็เลยแพ้ไปตามระเบียบมันเองนะครับประมาณนี้อันนี้ก็พลาดเองนะครับผมเหมือนเดิมเลย ซึ่งเรื่องของนะครับผมเฟย่ากับยอนฮีก็เหมือนเดิมเลยครับเล่นจุดอ่อนนะครับผมเยอะๆนะครับผม และเรื่อง speed เนี่ยอย่างที่บอกไปตลอดครับเตี่ยวเซียนต้องเป็น speed อันดับ1ของทีมนะฮะเสมอมาแบก speed ครับผมไอ้2ตัวนี้ห้ามมากกว่านะจ๊ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปแย่งนะครับผมในเรื่องของแท็บ turn และหลังจากนั้นครับผมก็ไปเล่นทีมต่อไปทีมที่4คือทีมลิงฮะและทีมเขาอ่ะไม่ค่อยมีลิงทูธนะครับผมแล้วก็เอมิเรียใช่ไหมก็เลยเล่นสไปไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นคิริเอลกับเอสแทนนะครับและทีมนี้ผมบอกเลยว่าผมกลัวแพ้ลื่นสี่ไม้มากๆผมเลยใส่แหวน6ดาวให้กับคิริเอลเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมในเกมครับเพราะสัตว์เลี้ยงเขาเป็นยูด้วยไงเราประมาทไม่ได้ทุกคนมัน6ดาวนะเว้ยและสัตว์เลี้ยงเรากีกี้อ่ะสัตว์เลี้ยง PVE มาเจอ PVP ครับผมเอาอะไรไปรอดครับเราได้เปิดก่อนนี้ผมยิ้มอยู่ครับเราได้ตบไปครับบะบะบะแล้วติดลิงด้วยโอ้โห very good มากๆครับช็อตนี้เขาปล่อยน้ำแข็งใส่เรามาเราไม่ติดอยู่แล้ว 100% อยู่แล้วนะโอเคครับ และต่อไปครับผมลิงกระโดดตบมาครับบึ้มอย่างที่บอกไปครับสัตว์เลี้ยงเราไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยง damage นะไม่ได้แรงมากเห็นปะมันยังไม่เข้าเลือดหนึ่งเลยนะแต่เราดวงดีครับผมเราตีติดในเรื่องของ undead นะครับผมแต่ dead ไปก็เท่านั้นครับ เพราะว่ามันมีล้าง และคิเรลเรายิงไปแล้วครับผม ถ้าเราใส่สัตว์เลี้ยงที่เป็น damage ยอนจีอะ ตัวละครคิริเอลเราจะได้ยิง2ทีนะ แต่สัตว์เลี้ยงเราหมดแล้วครับ แต่น่าชนะอยู่ครับผมตอนนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมใส่แหวนให้มันถึง6ดาวเลยนะคิริเอลไงก็ต้องได้ skill อยู่นานๆอยู่แล้วแหละ ตัวละครตัวมันถ้าแบบไม่ดวงอัปปีจริงๆแบบติด CC รัวๆนะครับผม เอสเราได้ปล่อย skill ไปครับโดนตบมาหนึ่งทีติดหินไปครับผม ไม่เป็นอะไรครับลิง skill มาบึ้มตายไปเลยครับผม เกิดมาใหม่ครับนี่ฮะแหวน6ดาว surprise motherfucker เรียวบิทครับผม และเราลิงก็ฮิวเลือดมาครับฮิวใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เหลือจะเชื่อนะฮะ แล้วเขาก็รถมาครับผมปะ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 ตีมาเลยจ้ะไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว เราตีธรรมดาไปติดอัมพาตจังหวะนี้หมูเลยครับผมหมูหวานเลยครับนี่ตีไปเลยติดจุดอ่อนรัวๆก็จบเกมครับ เป็นไง เออหือ ดวงใช้ไม่ได้ก็เลยพึ่งแหวนซะเลยนะครับผมเสียแหวนไปเมื่อกี้คือจาก3 turn เหลือแค่2 turn เองนะเท่ากับว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ก็ดีแล้วนะครับผม <laughs> ดีกว่าต้องมานั่งแบบกดดันกว่านั้น ทีมนี้เราก็ปิดกล่องได้เพราะว่าเราเล่นเขามา2ไม้ให้ทุกคนดูดิ <laughs> ผมก็เลยเอาทีมชัวร์ๆไปเก็บเลยละกันนะฮะสำหรับเรื่องของนะครับผมลิงก็เหมือนเดิมทุกคนไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้วเล่นจุดอ่อนร้อยครับผมแล้วก็ลดความเสียหาย2ชิ้นนะห้อยบล็อกไป ตัวละคร S นะครับผมห้อย speed ไปแล้วก็เล่นถึกๆนะครับผมบล็อกร้อยยิ่งดีคิริเอลเล่นจุดอ่อนร้อยนะครับผมแล้วก็เอา speed ขึ้นไปแต่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะต่อไปครับผมเป็นทีมที่5ครับทีมริโป้ครับซึ่งเพื่อนๆก็รู้ลิทริโป้อยู่แล้วมันเป็นตัวละครที่แม่งไปกับสายโจมตีอ่ะ3ตัวโอกาสชนะลิงคือแบบมหาศาลมากๆนะครับผมถ้าเราแบบไม่โดน CC หนักเกินไปนะฮะซึ่งทีมนี้นะครับผมไอ้2ตัวนี้ก็จะเล่นเป็นจุดอ่อนร้อยอยู่แล้วนะจ๊ะตัวละครตัวนี้เล่นสายโจมตีครับเอามาช่วยทำ damage <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีแล้วครับผมเหลือๆนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปรับชมในเกมครับอันนี้เราเจอลิงทูธด้วยนะเราเอา damage โถมเลยครับผมโพดิโป้เราเนี่ยมันของแท้อยู่แล้ว มาฮะ เปิดมาเราเปิดอัน stun ก่อนเลยครับแต่ไม่ติดครับผมไม่เป็นอะไรครับอย่างน้อยก็ได้ stun ตัวละครทูธไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน แล้วเขาก็ตบเรามาครับผมติดหินด้วยครับริปโป้ของเรานะฮะเหลือจะเชื่อไหมล่ะแล้วเราก็เลยกดล่างมาต่อเลยครับผมติดเลือดไหลไปครับผมถึง2ตัวละครและเขา skill มาบึ้มไปครับ เราเกิดมาใหม่ครับเราตีธรรมดาแล้วติดคีด้วยโอ้เหลือจะเชื่อไหมล่ะ หือ ระดับโอโรจิตีไปก่อนลดฟื้นฟูไปครับผมไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน ลด turn buff เรามาครับผม โอเคโดนตบมาครับติดไฟฟ้าด้วยครับผมช็อตนั้น โอ้โหแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีฮะ ปะมีนี้เอ้ยไปมีนี่คืออะไรประมาณนั้น <laughs> ทุบกระโดดสับมาสร้างโล่ให้กับตัวเองครับ จังหวะนั้นตกใจอยู่ริปโป้เกิดชีวิต2อย่างไว <laughs> และคางูระตายแบบไม่ได้ซีซีแต่ตอนนี้ถือดวงดีครับผมติด stun ไปถึง3ตัวละครครับ และตัวละครเขาไม่ได้ skill ด้วยและทุดไหลตายครับผมและมาครับผมคลิป แฟด skill บนไป1ทีครับอันนี้ถือว่าดวงดีอยู่นะสำหรับผมอ่ะเพราะว่า ทำให้ลิงได้เกิดชีวิตนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ครับริโป้มาแล้วครับ ได้ skill เบิ้ล2ทีครับ เพราะว่ามีคนตาย สับไปเลยครับ และตัวนี้จะไหลตายแล้วเพราะมันโดน skill บนของแฟดไปนะครับ มันโดนแรงนะเอาตรงบนของแฟดเนี่ยมันน่ากลัวมากสับทูตใน 3-3 ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับ ทีมนี้ไม่มีอะไรมากมายทุกคนเอา damage เข้าลิงแม่งไปเลยครับ ทีมนี้ผมก็อย่างที่บอกไปเสมอมาตีโป้ไปกับสายโจมตีอีก 2 ตัวละครนี่แม่งโอกาสชนะลิงโคตรมหาศาลเลยนั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะผมเป็นไฮไลท์ของเรานะครับผมสำหรับในการ war guild นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเสมอครับ ถ้าเราลื่น 5 ไม้เราก็จะลงกันเองนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูความผิดพลาดของตัวเองว่าเป็นยังไงนะฮะเพื่อไปปรับแก้ แล้วเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะครับผมว่าผมคิดยังไงถึงเข้าบ้านนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ของอย่างไรนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.